สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักตัวหลวมๆอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเสื้อคอแหลมด้านหน้า แล้วก็แหลมด้านหลังนะคะ ประมาณเสื้อกะเหรี่ยงค่ะ ประมาณเสื้อกะเหรี่ยง แต่ว่าตรงคอเสื้อนะคะ บุปผาจะเอาลงลึก ลงลึกนะคะ ลงลึกทีนี้ด้วยที่เรามีเสื้อแบบ อ่า สายเดี่ยวเนาะ เสื้อสายเดี่ยวด้านในอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าของบุปผาเนี่ยมันจะเป็นชุดเดรสสายเดี่ยวนะคะ ที่ใส่มันก็จะโผล่ตัวตัวในนะคะ มันก็จะเห็นนิดนึงนะ เห็นนิดนึง มันก็จะทำให้เราไม่โป๊มาก แต่ว่าคอเสื้อเนี่ยจะลึกนิดนึง อันนี้เอาไว้ใส่กับพวก เอ่อ เสื้อยืดเสื้ออะไรก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีน้องๆแบบ แบบว่าเป็นเสื้อยืดคอกลมที่เป็นแขนกุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ได้ เพราะเสื้อลักษณะนี้มันจะเป็นเหมือนว่าเสื้อคลุมนะ เสื้อคลุม แต่ว่าเป็นลายถักที่ไม่ยากค่ะ ตัวนี้บุปผาใส่ใส่กับ เอ่อ กระโปรงเดรสผ้ายืดนะคะ สีเขียวเข้ม สีเขียวเข้มค่ะ ก็ออกมาบุปผาว่าพอใส่แต่ว่าชายเนี่ยไม่ ไม่ได้ยาวมากนะคะ ใส่ก็ ก็ ก็ดูสวยดีนะคะ ดูสวยดีนะ ที่จริงเสื้อตัวใหญ่นะคะ เสื้อตัวใหญ่นะคะ ก็มาให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเสื้อลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราถักออกมาแล้ว แล้วเวลาใส่ ใส่กับชุดทำงานนะคะ ว่าใส่มันไปกันได้ไหม อืม ก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชม อันนี้เป็นเสื้อที่ถักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวต้นแบบกันค่ะ ลายถักให้ท่านผู้ชมไปดูจากคลิปนี้นะคะ ลายถักเนาะ นะคะ ลายถักจากเสื้อตัวนี้ค่ะ แต่ว่าของนางแบบอันเนี้ยเขาเอาคอลงมานิดเดียว เอา เอาคอลงมานิดเดียวนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นลายเหมือนลายก้างปลาง่ายๆค่ะ ลาย ลายก้างปลาง่ายๆ แต่ว่าเสื้อลักษณะนี้ถักออกมาบุปผาว่ามันก็ใส่ ใส่สบายดีนะคะ ใส่สบายดีนะ หลวมๆ ใส่แบบถักได้ไวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน้องวัยรุ่นมาก็ถักได้ง่าย มันเป็นลายที่ไม่ยาก เป็นลายที่ถักง่ายๆค่ะ บุปผาก็เลยเอาตัวที่ ที่บุปผาทำมาเนี่ยค่ะ กับตัวแบบอันนี้ลายเดียวกันกับของแบบเลยนะคะ เพียงแต่ว่าคอเนี่ยของนางแบบเขาทำคอไม่ลึกเท่ากับของบุปผา อืม นะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชม วิธีถักนะคะ ให้ไปดูในคลิปนี้นะ เข้าทาง YouTube นะคะ บุบผาพารวย แล้วก็ไปตรงที่วิดีโอค่ะ ไปตรงวิดีโอ แล้วก็หาตัวเสื้อตัวนี้นะคะ อันนี้จะสอน สอนลายถักไว้ จะสอนลายถักไว้นะคะ ส่วนคลิปนี้บุปผาไม่ได้มาสอนลายถักนะคะ เพียงแต่ว่าเอาเสื้อตัวที่สำเร็จแล้วเนี่ยค่ะ มาให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ดูว่าแล้วก็ใส่แล้วนะคะ เออว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้บุปผาใช้ไหม ใช้ไหม สองเส้นนะคะ จะเป็นไหมเนี่ย เป็นไหมเนี่ยจากของ จากของเอ่อสั่งจาก Lazada ม้วนละสามสิบกว่าบาทค่ะ แต่ไหมนิ่มมากเลยนะคะ เป็นไหมไหมนิ่มๆ ที่จริงใช้เส้นเดียวก็ได้ แต่ด้วยความที่อยากเสร็จเร็วค่ะ ก็เลยใช้สองเส้นถัก มันก็จะเปลืองไหมหน่อย แต่ว่าใส่หน้าหนาวได้นะคะ ส่วนตัวแขนบุภาเอาเปิดไม่กว้างนะคะ เปิดนิดเดียว ตรงแขนเนี่ยค่ะ เผื่อท่านผู้ชมจะไปถักนะ เสื้อแนวนี้ นี่นะคะ อันนี้ลายลายกั้งปลานะ แขนบุภาใช้ใช้แปด ใช้แปดนิ้วค่ะ แปดนิ้ว จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ แปดนิ้วนะคะ แปดนิ้ว ส่วนความกว้างของไหล่เนี่ย อันนี้ตัวใหญ่นะ ถ้าตกไซส์ก็ประมาณ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ความกว้างของไหล่เนี่ย สิบเอ็ด นิ้ว สิบเอ็ด นิ้วนี่คือตกประมาณครึ่งแขนของบุภาเลยนะ เกือบถึงข้อศอกเลยนะคะ ดอกมันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ดอก แต่ของนางแบบเขาใช้แค่ห้าดอกนะคะ ใช้ห้าดอกก็ตกประมาณนี้ ของนางแบบนะคะ ใช้ห้าดอก ไหมก็น่าประมาณไหมสองเส้นของบุภาถักนะคะ ของนางแบบเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเวลาใส่อะด้วยความด้วยคอที่มันมันตกลงมาหน่อยใช่ไหมคะ มันก็ได้แขนกระดิ่งมันของแบบอะค่ะ ของนางแบบนะ แต่นางแบบเขาใส่เสื้อผ้าไซส์ S ไซส์ S นะคะ ไซส์เล็ก อืม แต่อันเนี้ยไซส์ไซส์ เอ็กซ์ แอล แต่ว่าคอเนี้ยเอาลงลึกไปเยอะไปหน่อย ที่จริงคอเนี้ยต้องอยู่ประมาณสักแปดนิ้วก็กำลังดี แปดนิ้วนะ เหมือนที่แขนนะคะ แต่อันนี้คอตกที่ สิบ สิบนิ้วเลย สิบนิ้วมันจะกว้างไปค่ะ กว้างไปเนาะ เผื่อท่านผู้ชมจะถักนะ วิธีขึ้นนี่คะ เราถักโซ่ใช่ไหมคะ คนละฝั่งนะ ถักโซ่ ถักโซ่เราก็กะเอาว่าเราจะเอาขนาดไหน นะคะ บุภาถักโซ่แนวนี้ก่อน แล้วก็ ถักไปฝั่งนี้ ถักหลักนะคะ ก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง สองหลักแล้วก็เว้นหนึ่งโซ่ เว้นหนึ่งโซ่เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เว้นสองมาปักโซ่ที่สามใช่ไหมคะ ก็อันนี้หลักก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ทำไป ทำฝั่งนี้ก่อน แล้วก็จากโซ่เส้นเดียวกันนะคะ แล้วก็มาทำฝั่งนี้ ทำลงมา จนถึงชายเลยนะคะ จนถึงชายเนี่ยค่ะ ตรงชายเราก็มาเก็บนิดนึง พอตรงที่สมมติว่าเราถักมาตรงที่จะเว้าแขนนะคะ สมมติว่าเราถักมาฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ได้ อ่าได้ตีสักแปดนิ้ว คอเราจะไม่เอาลึกมากใช่ไหมคะ แปดนิ้ว เอา สมมติว่าเราถักมาได้ถึง ถึงตอนนี้ทั้ง ทั้ง ทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาถักอีกฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ พอถึงตรงเนี้ยที่เราจะเอาคอนะคะ เราก็ถักวนรอบตัวเลยนะคะ วนเป็นวงกลมลงเลยนะ อ่า พอ พอถึง เนี่ยค่ะ สมมติเราเราได้คอแล้วใช่ไหมคะมาถึงตรงนี้เราก็ถักวนรอบตัวเลยค่ะรอบตัวเลย ถ้าเอาแปดถ้าเอาแปดนิ้วมันก็จะเท่ากับ วงแขนพอดี ถ้าแปดนิ้วนะคะอันนี้ อันนี้กรณีที่คนตัวใหญ่นะแปดนิ้ว ถ้าคอก็แปดนิ้วแขนก็แปดนิ้วอะค่ะมันจะเท่ากัน พอเราถักอันนี้คือวิธีนะวิธี แต่เสื้อตัวนี้ก็ใส่แบบสบายๆแต่บางคนอาจจะทำ ตรงเนี้ยค่ะอาจจะทำ ทำทำอะไรนะพู่ห้อยอ่ะ คือเอาไหม คือเอาไหมตัดไหมอะค่ะแล้วมาผูกมามัดอะมามัดให้มันเป็นย้อยๆอะ ทีนี้มันเปลืองไหมอะ มันเปลืองไหมบุภาก็เลยทำเป็นแบบนี้อืมจะได้ไม่ต้องเปลืองไหมเนี่ยนะคะนี่ด้าน พอดีมันด้าน ด้านนอก แต่เสื้อตัวนี้มันมีน้ำหนักนะคะไหมนี้นะ พอใส่มาก็ทิ้งถ่วงมีน้ำหนักอยู่ อันนี้ก็ไปใส่กับเสื้อที่เป็นตัวใน เสื้อสายเดี่ยวค่ะเสื้อสายเดี่ยวได้เลยใส่สบายๆเสื้อสายเดี่ยวคอมันจะตกประมาณนี้ ตัวเสื้อมันนะคะ แต่คอนี่มันจะกว้างหน่อย ถ้าเรากลัวมันหลุดเราก็เข็มกัดติดกับตัวเสื้ออืมติดกับตัวเสื้อ อันนี้มาให้ดูเนาะ คือลายถักไม่ไม่ได้ยากแต่ความกว้างของตัวก็อยู่ที่ว่าเรา เราเอาแผ่น เนี่ยค่ะเราจะเอากี่กี่ดอกเนี่ยอันนี้ถักลงนะถักลง เขาเรียกลายก้างปลานะลายลายนี้ส่วนใหญ่คนเอามาทำเยอะอยู่นะคะลายนี้นะ มันจะแหลมหน้าแหลมหลังเนี่ยค่ะ แต่ว่าบุผาพอใส่ออกมามันก็สวยนะก็สวยแขนก็ตกประมาณกำลังดี ก็อยากจะถักอีกตัวหนึ่งอยู่ค่ะอันนี้นะ ถักเสื้อสไตล์แบบนี้เพราะว่า คนสูงอายุใส่ดีนะคะใส่ดีแต่ว่าอันนี้ไหมไหมมันสองเส้นมันมันหนักไปหน่อย ก็อยากจะเอามาถักเป็นไหม summer อยู่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาสีแบบผสมสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่หลายๆสีนะจะเอามาถักอยู่ ก็ ไหมเศษไหมอะค่ะเวลาเราถักมันก็จะเยอะอยู่ตรงเศษไหม ดูดีอยู่นะคะ เนี่ยช่วงนี้บุผาก็อ้วนนะก็น้ำหนักเจ็ดสิบโลค่ะอันนี้น้ำหนักเจ็ดสิบกิโลนะคะมีพุงนะคะมีพุง มีพุงแต่ด้วยเสื้อมันถ้าถ้าสไตล์รวมๆแล้วเป็นกระโปรงสอบอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ดู ทำให้ดูผอมลงมาหน่อยนะทำให้ดูผอม เนี่ยค่ะเข็มกัดเข็มกัดบุผามีเข็มกัดติด อันนี้อันนี้ติดขึ้นมานิดนึง ติดขึ้นมาประมาณ <laughs> ประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ย ประมาณเนี้ย ติดมาประมาณสอง สองช่วงดอก แต่จริงๆไม่ติดก็ได้ค่ะ ไม่ติดก็ได้ ก็เลยเผื่อ เนี่ยค่ะ พอทรงมันก็บุผาว่ามันก็โอเค แต่ไหล่มันจะไม่ค่อยอยู่นะคะ ไหล่มันจะไม่ค่อยอยู่นะ ต้องคอยจับ คือถ้า ถ้าเราเอาดึงข้างหน้าลงเยอะ ข้างหลังมันก็กระดก อันนี้ค่ะ แต่ว่ามันสไตล์เป็นเสื้อคลุม แต่ทางที่ดีค่ะ เอาเข็มกัด ติดตรงไหล่สองฝั่ง ถ้าใส่เสื้อแบบนี้นะ เอาเข็มกัดติด ติดไหล่นะคะ ติดกับเสื้อตัว ที่เป็น ตัวในเราอะ ตัวในเรานะคะ ติด ติดตรงไหล่เนี่ยสองฝั่ง มันจะอยู่ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังมันจะจัดเท่ากัน เราไม่ต้องจัดยาก เพราะอันนี้แบบ สีเขียวเนี่ยสวย <laughs> ชอบ สีเขียวเนี่ยค่ะ ก็เลยแบบดูแล้วแบบมันทำให้สว่างอะ มันทำให้ดูขาวเนาะ ที่จริงก็ไม่ได้ขาวนะคะ มันทำให้ดูขาว แต่บุผาก็ปรับ ปรับสีขาวนิดนึงค่ะ อืม เนี่ยค่ะ ถ้า ถ้าทำผมแบบนี้นะคะ มันทำให้เราดูสูงนะ เวลาถ่ายรูป เผื่อท่านผู้ชมแบบ แบบ เออ เป็นเจ้าเนื้อนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ พอบุผาทำผมแบบเนี้ย รวบแบบนี้นะคะ มัดจุกเนี่ย มันทำให้ดูสูงดูเพียวนะคะ จริงๆก็สูงอยู่แหละ แต่ว่า มันจะดูไม่เพียวมาก แต่ถ้าทำผมแบบนี้ก็ช่วยได้ เผื่อท่านผู้ชมจะ จะลองดูนะ ลองดูค่ะ มันก็ดูแบบดู ดูทำให้เราแบบดูดีขึ้นมาหน่อย ก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ลองทำกันดูหลากหลายลายค่ะ หลากหลายลายบุผาก็จะเอามาลงให้ดูว่าเออเสื้อสไตล์แบบนี้พอใส่แล้วมันใช้ได้ไหม มันสวยไหมอย่างเงี้ยค่ะ ลายง่ายๆนะ ก็ลองทำหลากหลายกันดูค่ะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ